แต่ก็ไม่ได้ลำบากอยู่แล้วครับ เราเน้นแบบว่า สบายรถครอบครัวนะครับ ไม่สูงประมาณ 175 176 177 ไม่เกินนี้เนี่ยยังเหลือพื้นที่เลยนะครับผมครับแต่ถ้าไกลก็ต้องยอมรับว่าลำบากนะครับ ซึ่งแถวตอนนี้ก็อาจล้วงเพื่อเปิดนะครับนี่ก็จะเปิด แต่ถ้าล็อกก็ กดล็อกได้เลย รถก็จะล็อกนะครับ ประมาณนี้ ไม่เปิดนะครับ ต้องปลดล็อกจากภายใน ถึงจะเปิดฝาถังออกมาได้นะครับนี่โหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่นนี่ครับ แค่นี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับผมสำหรับรถที่แต่ถ้าแรงก็คือหักก็ต้องยอมรับนะครับ ว่ามันแรงก็ต้องหักนะที่มันเตะ kick sensor นะไม่ได้มีมาให้นะครับ ไม่ใช่ว่าไปเตะแล้วมันจะขึ้นนะครับ ไม่ สวัสดีครับผมนิวคา168นะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กับรถครอบครัวนะครับ7ที่นั่งสำหรับใครที่มีครอบครัว มีลูกมีหลาน พาลูกพาหลานพาเต้า ต้องเป็นคันนี้เลยนะครับ Everest 10 นะครับ ก่อนจะพาไปดูว่า Everest 10 เนี่ยเขาแต่งอะไรกันบ้าง เรามาดูที่เดิมๆของตัวรถก่อนเลยนะครับผม เริ่มจากใต้ฝากระโปรงรถก่อนเลยนะครับผม ใต้ฝากระโปรงรถนะครับ จะเปิดทางด้านคนนั่งทางฝั่งซ้ายนะครับ นี่ คันนี้เป็น Everest Trend นะครับ ราคาตัวรถจะอยู่ที่ 1,354,000 บาทนะครับ คันนี้เป็นสีเทานะครับ เรามาดูที่ภายในห้องเครื่องนะครับผมจะดูว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยมากแค่ไหนนะครับผม เริ่มที่ตัวเครื่องยนต์ก่อนเลยนะครับ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะอยู่ที่ตรงกลางของ นี่เลย ตรงนี้เลยจะมีฝาโฟม แบบเกรดพรีเมียมนิ่มๆนี่มาอยู่ที่ตรงนี้ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราเป็นผู้ขับขี่นะครับ ผู้โดยสารผู้ข้างในจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องนะครับ เครื่องจะค่อนข้างเงียบ เป็นเครื่องดีเซล 2.0 นะครับ เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับซิงเกิลเทอร์โบให้แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิด 405 นะครับผม นี่แล้วก็จะมีปั๊มเบรกจะเป็นแบบหม้อลมนะครับผม แล้วก็มีน้ำมันเบรกที่อยู่ตรงนี้ สีเขียวก็จะเป็นน้ำหล่อเย็นนะครับ และตรงนี้ก็เป็นน้ำปัดน้ำฝนนะครับ ถัดมาที่ตรงนี้ก็จะเป็นกรองอากาศนะครับผมนี่เลยใหญ่ๆอันเบลเลอร์นี่เลย นี่ เรามาดูที่พัดลมนะครับ พัดลมตัวนี้ก็จะเหมือนตัว Next Gen ที่เป็น Ranger เลย ก็คือยกตัวเครื่องบล็อกเดียวกันมาเลยนะครับ แต่มาอยู่ในเป็นรถ PPV เนาะ จะเป็นพัดลมไฟฟ้านะครับทำงานด้วยรีเลย์จะไม่มีสายพานตรงนี้ครับ จะไม่มีสายพานหน้าเครื่องแล้วนะครับผมเพื่อลด กำลังของเครื่องยนต์นะครับนี่แบบนี้เลย แล้วแบตเตอรี่ที่ให้มาก็จะเป็นแบบ AGM นะครับ 12 โวลต์ 80 แอมป์นะครับ ขนาด 800 CCA แบตเตอรี่แบบ AGM เนี่ยจะอยู่ในรถยุโรปนะครับ รถที่มี ราคาค่อนข้างแพงนิดนึง เพราะแบตเตอรี่ลูกเนี่ย จะจ่ายไฟได้ค่อนข้างลึกเลย เอาเป็นว่า ถ้าเป็นแบตเตอรี่แบบทั่วไปอ่ะ 40% ก็เรียกว่าไม่เสถียรแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะจ่ายแบบจนแบบหมดลูกเลย 1% ก็ยัง จ่ายได้อยู่นะครับ แล้วก็จะมีแผ่นโครงกริดไฟเบอร์นะครับ อยู่ด้านในเวลาเอารถไปออฟโรด ซึ่งรถแบบนี้ก็ไม่ได้ออฟโรดหรอก แต่เวลากรณีเกิดจอดค้างเนินสะพานอะไรอย่างเงี้ย ของเหลวที่อยู่ด้านในจะไม่หกมาที่ตัวรถนะครับผม ส่วนแอร์รุ่นนี้ ขอบอกเลยว่าตัว Next Gen เนี่ยจะให้แอร์ที่ค่อนข้างเย็นมากเลย ถ้าใครได้เข้ามานั่งนะ แอร์นี่เย็นจริงๆ เพราะว่าท่อแอร์เนี่ยจะถูกจัดแยกห่างออกจากตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็จะอยู่ทางด้านนี้นะ ส่วนท่อแอร์ก็อยู่ทางด้านตรงนี้เนาะ จะมี space พื้นที่ว่างๆเนี่ยทำให้แอร์ฟอร์ดค่อนข้างเย็นนี่แบบนี้เลย เรามาดูที่ไฟหน้านะครับผม ไฟหน้าก็จะเป็นแบบ C clamp นะครับ เป็นไฟ Daytime Running Light เป็นรูปตัว C ขนาดใหญ่เลยนะครับผม แล้วก็เป็นไฟแบบ Multi Reflector เนาะ แล้วก็มีครอบ ไฟหน้ามาให้ด้วยเพื่อตัดกับตัวรถและดูมีมิติ ไฟตัดหมอกก็จะอยู่ทางด้านล่างนี่นะครับผม นี่เห็นเป็นลูกแก้วกลมๆนี่เลย นี่ เรามาดูที่กระจังหน้านะครับ ที่เราเปลี่ยนมาให้นะครับ เป็นทรง Raptor เลย FORD มาพร้อมไฟ mini light หรือไฟ LED เนี่ยสีส้ม 3 จุดตรงนี้ดูเด่นและดูเท่มาก แล้วก็มีกระจังหน้าที่ ปีรังผึ้งเนี่ยขนาดใหญ่นะครับ สามารถระบายความร้อนได้ดีเลย และตัว Everest 10 นี่ก็จะมีตัวห่วงลากนะครับ ติดกับแชสซีมาให้ 2 ฝั่งนี้เลยนะครับผม นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านข้างกันบ้างนะครับผม ด้านข้างเราจะเห็นว่ามันจะไม่เดิมนะครับ ก็จะมีติดซุ้มล้อเพิ่มมาให้นะครับ เพื่อให้ดูมีมิติกับตัวรถนะครับ เพราะว่าคันนี้ได้เปลี่ยนล้อนะครับ เป็นขอบ 20 นะครับผม เดิมทีจะเป็นขอบ 18 เนาะ แล้วก็ตัวนี้เปลี่ยนเป็นขอบ 20 นะครับ รัดด้วยยาง 275 นะครับ 55 R20 เป็นยาง all terrain นะครับ วิ่งได้ดีทุกสภาพพื้นผิวแน่นอนนะครับ เป็นแม็กสีดำสวยๆ แบบนี้เลย คันนี้เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับผม แล้วก็เรามาดูที่กระจกด้านข้างนะครับ จะเป็นกระจกแบบปรับพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะครับ เวลาเรามีมอเตอร์ไซค์มาเฉี่ยวชนอะไรแบบเนี้ย ไม่หักนะครับผม นี่แข็งแรงมาก แต่ถ้าแรงก็คือหักก็ต้องยอมรับนะครับ ว่ามันแรงก็ต้องหัก บันไดข้าง เป็นบันไดข้างเดิมนะครับผมมีมาให้ด้วย แล้วก็ติดเบ้ารองมือจับนะครับ ไอ้พวกเนี้ยมันติดไว้เพื่ออะไรก็คือกันเล็บ กันรอยเวลาเราเปิดปิดประตูนะครับ อย่างเช่นผมมีแหวน ล้วงเปิดอะไรเนี่ยสามารถกันได้นะครับผมนี่เลย ส่วนกันสาดติดมาให้ฟิล์มก็ติดมาให้นะครับราวหลังคาก็มีมาให้จากเดิม ตัวรถเลยครับผม นี่ ส่วนฝาถังน้ำมันนะครับ ฝาถังน้ำมันเนี่ยจะเปิดด้วย central lock เนาะ เวลารถล็อกอยู่อย่างเงี้ยล็อกอยู่ ไม่เปิดนะครับต้องปลดล็อกจากภายใน ถึงจะเปิดฝาถังออกมาได้นะครับนี่เป็นฝาถังน้ำมัน ตรงนี้ก็จะเขียนบอกว่าเป็นดีเซลนะครับ นี่ ปิดแล้วถ้าผมล็อกรถนะครับ กระจกพับ เปิดไม่ออกนะครับเราเวลาเราเติมน้ำมันก็เปิดล็อกฝาถังน้ำมันได้ที่ตรง คนขับได้เลยนะครับผม ช่วงล่างก็จะเป็นแบบวัดลิงก์เลยนะครับผมทำให้การทรงตัวการขับขี่มีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันที่ ด้านท้ายกันต่อเลย ด้านท้ายก็จะมีครอบไฟท้ายมาให้นะครับเป็นสีดำแบบนี้เลยแล้วก็มี ตัดเขียนว่านี่ All New Everest ก็คือตัว Next Gen นั่นแหละ แล้วคันนี้ก็มีอะคริลิกคำว่า Everest ติดมาให้ด้วยกล้องมองหลังก็มีมาให้นะครับผมมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอย 4 จุดนะครับ 1 2 3 4 นี่ และคันนี้ก็ไม่ได้มี ที่มันเตะ kick sensor นะที่มันเตะ kick sensor นะไม่ได้มีมาให้นะครับไม่ใช่ว่าไปเตะแล้วมันจะขึ้นนะครับไม่ใช่นะครับคันนี้ก็เป็น manual หน่อย กดแล้วก็เอามือเปิดนะครับ นี่ภายในก็จะดูกว้างขวาง สามารถเก็บสัมภาระได้แล้วก็สามารถปรับดึงขึ้นหรือพับเบาะขึ้นมาได้เลยนี่ เวลาเรามี ครอบครัวเนาะ7ที่นั่งก็ ดึงให้เด็กๆนั่งนะครับจริงๆเดี๋ยวผมนั่งสาธิตนั่งให้ดูนะครับอันนี้ส่วนวิธีการปิดก็ไม่ใช่กดปุ่มแล้วมันจะปิดนะครับก็คือระบบ มือนะครับนี่ แต่ก็ไม่ได้ลำบากอยู่แล้วครับ เราเน้นแบบว่า สบายรถครอบครัวนะครับไม่ถึงก็ทั้งเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ต้องถึงกับอำนวยความสะดวกมากนะครับแค่นี้ก็สะดวกสบายแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราพามาดูกันที่ภายในกันบ้างนะครับผม กุญแจก็เป็นแบบ Smart Keyless นะครับก็คือล้วงเพื่อเปิดนะครับนี่ก็จะเปิด แต่ถ้าล็อกก็ กดล็อกได้เลย รถก็จะล็อกนะครับประมาณนี้เลย แต่กุญแจต้องอยู่ที่ตัวนะครับผม คันนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ ออโต้นะครับก็จะอยู่ที่ตรงนี้เลยพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็สามารถปรับ ดึงขึ้น นี่เข้าออกได้เบาะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าเฉพาะคนขับคนเดียวนะครับผมก็เป็นแบบ8ทิศทางนะครับ ก็ดันขึ้น เลื่อนลงเดินหน้าถอยหลัง ปรับได้เลยครับแล้วก็มี นี่ครับดันหลัง แก้เมื่อย <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับผมเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ <laughs> นะครับ6 สปีด เลือกได้เลยหรือจะปรับเป็นเกียร์ M เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องแป๊บนึง นี่ครับ ถ้าอยากปรับเป็นเกียร์ M ก็เกียร์ M ก็คือเกียร์ manual นะครับ สามารถปรับได้แล้วเวลาเราขับขี่แล้วก็เลื่อนที่หัวเกียร์นะครับ เป็น 1 2 3 4 อะไรประมาณนี้ แล้วคันนี้ก็มี auto brake hold มาให้นะครับผมนี่นะครับ ส่วนหน้าจอตรงกลางก็ 10.1 นิ้วนะครับ แอร์ก็สามารถปรับได้เลยนะครับผมนี่ touch screen ก็ได้หรือจะหมุนที่อุณหภูมิตรงนี้ก็ได้นะครับผม แล้วคันนี้เป็นแบบหน้าจอ Sync 4A นะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับผม นี่เลย แล้วก็สามารถรองรับ Wireless Charger ได้เลยนะครับ เอาโทรศัพท์ไปวางชาร์จแบตได้เลย หรือเอาไปประคองแบตนั่นแหละครับ ส่วนช่องที่เก็บของตรงนี้ก็มีมาให้นะครับ เหมือนถ้าเป็นกระบะก็เหมือนรุ่น Wildtrak เลย แต่นี้เป็น Everest ตัว 10 นะครับ ในราคา 1,354,000 ก็มีมาให้นะครับผม ช่องตรงนี้ก็มีมาให้อยู่แล้วแหละ <laughs> เบาะก็เป็นเบาะหนังนะครับผม ส่วนโหมดการขับขี่นี่เราสามารถเอานิ้วไปจิ้มที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ พอจิ้มปุ๊บมันก็จะให้เลือกโหมดการขับขี่นะครับ โหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่นนี่ครับ แค่นี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับผมสำหรับรถที่เป็นรถครอบครัวนะสำหรับผมถือว่าผม happy นะถ้าผมใช้เองอ่ะ ผม happy นะ อีกไม่กี่เดือนนะครับ เดี๋ยวผมน่าจะมีจองเองนะครับ <laughs> ประมาณนี้แล้วก็จริง ๆ ก็มีที่วางแก้วให้นะครับผมมีมาให้เลย นี่ สามารถวางแก้วกาแฟได้ง่ายเลยนะครับผม กดได้ด้วยนิ้วเดียว เดี๋ยวเราพาไปดูกันที่ด้านหลังต่อนะครับ เรามาดูที่ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งให้ดูก่อนเลย สบายนะไม่ได้ถือว่าลำบากนะ แล้วก็ผมสูงประมาณ 175 176 177 ไม่เกินนี้เนี่ยยังเหลือพื้นที่เลยนะครับผม ซึ่งถ้ารถกระแทกนะครับ มันก็ยังไม่โดนนะครับผมนี่แล้วก็แอร์สามารถปรับได้เลยแอร์ก็จะอยู่ที่ด้านบนนี้นะครับ ปรับได้ที่ตรงนี้เลย ตรงกลางคอนโซลตรงกลางแล้วก็มีปลั๊ก power outlet นะครับ 12 โวลต์มาให้ด้วย นี่เลยแบบนี้เลย เดี๋ยวผม เห็นไหมครับ นี่มีปลั๊ก power outlet มาให้นะครับ 12 โวลต์ ไม่ใช่เอานิ้วไปแหย่เล่นนะครับ มือไหม้นะครับ <laughs> เดี๋ยวผมเข้าไปนั่งที่เบาะแถวที่ 6 ที่ 7 ให้ดูนะครับ ว่ามันจะนั่งสบายหรือเปล่า นี่นะครับ เดี๋ยวดันมาด้วยเลย กล้องเห็นไหมครับ เราเข้ามานั่งที่ผู้โดยสารตอนหลังๆนะครับ ก็คือหลังสุดนะครับ ก็พื้นที่ตรงขาเนี่ยต้องยอมรับว่ามันค่อนข้างแคบนะครับ ถ้าเป็นหุ่นไซส์แบบผมนะครับผมแต่ถ้าถามว่าลำบากไหมถ้านั่งระยะทางไม่ไกลก็ไม่ลำบากครับ แต่ถ้าไกลก็ต้องยอมรับว่าลำบากนะครับ ซึ่งแถวตอนนี้ก็อาจจะเหมาะกับเด็กเนาะเด็ก 3-4 ขวบขึ้นไป เพราะเด็กทารกไม่น่าได้ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น นะครับ ประมาณนี้ก็จริงๆก็นั่งได้นะครับ ไปบางแสนก็ ไม่ได้ลำบากขนาดนี้นะครับ ถ้านัดกับเพื่อนประมาณ 7 คน โอเค แล้วก็เราก็ลงนะครับ แล้วผมก็ ลงไม่ได้นะครับผม หากใครสนใจนะครับ รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ ก็ฝาก Everest 10 ตัวนี้เป็นตัวเลือกแล้วกันนะครับผมสำหรับรถ PPV นะครับในราคา 1,354,000 บาทนะครับ ไม่ได้รวมชุดแต่งนะครับผมคันนี้เลย หากใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 0835459821 หรืออีกเบอร์หนึ่งก็เป็น 0949878714 นะครับ เบอร์โทรทั้ง 2 เบอร์โทรนี้สามารถ add LINE ได้นะครับผมแล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อ Facebook นะครับเป็น NewCar 168 นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ